สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเนาะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ผมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเนาะวันนี้ก็ พาน้องนะครับลงมาข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า วันนี้ช่างนะครับผมได้มาทำนะครับบ้านให้กับ น้องปันฝันนะครับ ทาสีนะครับมาทาสีบ้านนะครับ ให้กับพ่อควานนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยพาน้องลงมานะครับ ผมแม่แม่ FC นะครับ น้องก็ มาเล่นอยู่ข้างล่างนะครับพ่อควานนะครับก็ได้ ขีดน้ำนะครับ อาบน้ำให้เมื่อกี้นะครับโอ้ ดีตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ดีตั้งแต่เช้านะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว กินอิ่มแล้ว เติมพลังอิ่มแล้วเริ่มแล้ว ไม่ลงสักทีนะครับ ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่กล้าลงนะครับ ผมไปเติมพลังก่อนนะครับนี่เติมพลังก่อนนะครับ ผมแม่แม่ซี แม่ก็กินหญ้าอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> คันนะครับ แม่เขาก็คัน ไปอยู่ข้างล่างแล้ว <laughs> ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว <laughs> เออเล่นดินนะครับ เล่นดิน เล่นละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่เขาเล่นนะครับ น้องก็เล่นด้วยนะครับนะ <laughs> ดูข้างล่างนะครับ นอนแล้วครับ นอนเล่นแล้ว นอนเล่นแล้ว เล่นแล้ว <laughs> เอ้ย หนู หนูเอ้ย หนู เล่นไปเล่นมานะครับ เดี๋ยวก็หลับนะครับนะ เพราะว่าอาบน้ำด้วยเย็นๆ นะครับ ก็ยังไม่ได้เดินนะครับ วันนี้พาน้องออกมาข้างล่างเฉยๆ นะครับ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควาญนะครับ ก็จะพาน้องออกเดินนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ พ่อควาญนะครับ ได้ไปรับหญ้านะครับผม แต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์นะครับ มาให้ช่างทาสีบ้านอีกนะครับ ซื้อสีมาทานะครับ ซื้อสีมาผิดอีกแล้วนะครับ ว่าจะเอาสีเดียวกันกับคอกนะครับ เจ้าของร้านนะครับ เอามาผิดอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยนะครับผม ไม่ได้ไปเปลี่ยนเลยนะครับ คนละสีเลยนะครับ ไม่เข้ากันเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องทาสีใหม่แล้วนะครับ เอาสีเดียวกันกับคอกนะครับเนาะ ก็นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับผม สวัสดีครับ